สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอ๋ที่อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะ หาบ้านเช่านะคะท่านผู้ชมขาบ้านเปิดใหม่ป้ายแดงเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่ไหนคะนี่ท่านผู้ชมคะบ้านเช่านะคะ เปิดใหม่ป้ายแดงเลย เดือนละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมแอร์ด้วยโอ้โหคุ้มมาก ถูกมากที่สำคัญป้ายแดงเนี่ยมี แปด หลังเท่านั้นนะรีบเลยนะ เดี๋ยวเขาจะเปิดเนี่ยวันที่หนึ่งธันวาแล้วรีบจับรีบจองก่อนเลยนะคะ พี่ๆที่ทำงานอยู่แถวๆอำเภอเมืองนะคะไกลโรงพยาบาลนะคะ ทุกอย่างเลยนะพี่ๆคุ้มมาก ศูนย์ แปด หก สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า นะคะท่านผู้ชมคะปล่อยเช่ารายเดือนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวน้องเอ๋พาไปชมนะคะ สิ่งแรกที่ท่านผู้ชมจะได้รับนะคะ ในความคุ้มค่านะคะ ก็คือนี่เลยมีโรงจอดรถเป็นของเราเองนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็มีประตูทางเข้าแบบนี้เลย เข้ามา รีบเลยนะ เพราะว่ามีไม่มีไม่เยอะมีแค่แปดหลังเท่านั้นเลย นี่ห้องโถงแบบนี้เห็นไหมคะมีโซนครัวนะคะ มีอะไรบ้างในห้องนอน พร้อมกับปู เตียงเรียบร้อยนะคะ เพียงเรามีแบบว่าเฟอร์นิเจอร์มาเท่านั้นเองเนี่ย โอ้สวยงามมากๆเลยเนี่ยดูดิราคาหนูว่าคุ้มค่าที่สำคัญเราได้บ้านป้ายแดงอะนะคะพี่ๆที่อยู่แถวๆอุดรนะอำเภอเมืองเนี่ยอยากจะเช่าบ้านพักน่ะได้เลยนะคุ้มไหมเนี่ยสวยงามมากมีประตูทางด้านหลังด้วยเนี่ย แบบนี้ค่ะบรรยากาศดีๆค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมบ้านเช่าสวยๆจังหวัดอุดรธานีใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับคนที่จะเช่ารายเดือนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ